คุณผู้ชมครับ มีคุณผู้ชมท่านไหนนะครับที่ในชีวิตจริงเนี่ยกลัวพวกเวลาลงน้ำลึกๆบ้างไหมครับ ก็สำหรับในเกมนี้นะครับ ใครที่กลัวน้ำลึกๆเนี่ยอาจจะมีอาการไม่ชอบนะครับสำหรับในเกมนี้นะครับ ก็สำหรับเกมนี้ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Subnautica นะครับภาค Below Zero นะครับ ซึ่งเกมนี้ Subnautica นะเป็นเกมที่ทำให้หลายๆคนเนี่ยรู้จักผมค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับ น่าจะเป็นรองจาก GTA เลยก็ว่าได้นะครับ ก็สำหรับเกมนี้นะครับเป็นเกมแนวผจญภัยลงไปในใต้ทะเลลึกนะครับ ซึ่งในภาคนี้เนี่ยก็จะมีพวกอาณาจักรน้ำแข็งอยู่ข้างใต้ทะเลนั่นเอง ซึ่งผมเคยเล่นไปนานแล้วนะครับสำหรับภาคนี้แต่ว่าตอนนั้นที่มันเพิ่งมาเนี่ยบั๊กมันเยอะมากนะครับ แล้วก็ quest ของผมเนี่ยทำให้มันดำเนินในเรื่องของเกมไปต่อไม่ได้นะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับเกมก็ถูกพัฒนามาประมาณ 3-4 ปีแล้ว แล้วก็เป็นเวอร์ชั่น ปล่อยขายแบบเต็มที่แล้วคือแก้พวกบั๊กอะไรจนหมดแล้วนะครับ วันนี้เลยกลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับ ก็น่าสนใจดีนะสำหรับเกมนี้ แล้วก็ตอนนี้มีภาษาไทยด้วยนะครับ ก็คือมีภาษาไทยในตัวเลยนะฮะแปลผมไม่รู้ว่าแปลดีไหมนะแต่ว่าดูโดยรอบข้างหน้านี่ก็น่าจะใช้ได้อยู่นะครับเอาละครับ วันนี้ มาเล่นกันเลยดีกว่านะครับเราจะเล่นในโหมดของเอาตัวรอดแล้วกันเนาะ Let's go ครับผม อันนี้คืออะไรเนี่ย อันนี้คือยานแม่เราใช่ไหม ที่อยู่ข้างบนนะฮะ ส่วนยานของเราก็คือยานลำเล็กๆที่พุ่งออกมาจากยานแม่ นะครับลงมาสำรวจดาวดวงนี้ เนื้อเรื่องคือกดปุ่มใดก็ได้เพื่อเพิ่มทำต่อทุยนะครับไม่ใช่
This is the farthest I could take you on company space bucks, Robin.
อ้าว
You sure you want this?
ไหนบอกมีแปลไทย
Research isn't everything.
เอาละพร้อมที่จะลงตัวแล้ว
And Sam, I need to know what happened.
ฉันอยากจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นข้างล่าง
Meteor storm.
I can use it for cover from Alterra's eyes.
โอ้มีพายุ อุกกาบาต เอาละครับ คือเรามีหน้าที่ใน การมาสำรวจดาวดวงนี้แต่ว่าอุกกาบาตตกใส่ดาวพอดี
Gonna miss you, Robin.
ฮึบ ใจสะโดนแรงดึงดูด Unknown World Entertainment ภูมิใจเสนอ
Approaching 4546.
ใจสะ
Surface.
กำลังเข้าสู่พิกัดโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย พังแล้วตกแน่นอน อ้าวอึส ลงจอดได้อย่างนิ่มนวลมาก ถึงแม้ว่าเครื่องจะพังไปแล้วก็เถอะ นะครับ เอาล่ะตอนนี้เราอยู่พื้นผิวเลยนะครับแต่ว่าไฟไหม้ เปิดประตู เปิดไม่ติดไม่ติดมือไม่พอ ต้นตีนไอ้ยั่งยืน ใจเลย วู้ อะไรวะเนี่ย
Welcome to 4546
อ๋อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พิกัด 4546B ใจ
Enjoy your stay.
<laughs> อุกกาบาตลงนี่ไม่ดี ดีแล้วมาอยู่ต่อโอเคตรงนั้นมีdrop pod นะก็คือบ้านที่เราจะต้องเข้าไปอยู่ในแคปซูลนะตรงนู้นมันตกตรงนู้นเว้ย มาถึงก็แบบฝนอุกกาบาตลงเต็มเหนียว เอาละครับคุณผู้ชมครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับอีกครั้งหนึ่งนะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Subnautica นะครับภาค Below Zero เอาล่ะตอนนี้เราต้องกลับไปที่drop pod ตรงนู้นก่อนนะครับไม่งั้นเดี๋ยวเราจะหนาวตายก่อนนะฮะ ก็วันนี้นะครับใครที่รอเกมอื่นอยู่นะก็ขออภัยนะครับขออนุญาตเล่นเกมนี้ก่อนนะฮะเมื่อเล่นมานานมากๆนะครับแล้วก็ วันนี้เราจะไปสำรวจทะเลใต้พื้นพิภพกันนะฮะ ผาพิภพไททัน ตัวนี้จะเป็น ต้นไม้ที่สามารถ
Holy smoke!
มองตาเราได้
That did not go as planned.
Holy smoke นี่มันไม่ใช่ แผนที่วางไว้แล้วเนี่ย
I should find a way into the water and get to the drop pod.
เอาล่ะต้องหาทางไปที่น้ำนะครับแล้วก็ไปที่ จุดเก็บสัมภาระของเรานะครับ ส่วนนี้มองหน้า โอ้ย โอ้เป็นต้นไม้ที่ให้พลังงานความร้อนคุณผู้ชม โอ้มันแผ่รังสีความร้อนได้ Jesus อัจฉริยะต้นไม้ ก็คือถ้าเราหนาวนี่ต้องเดินมาตรงนี้ใช่ไหม เหมือนเป็นดอกไม้ไมโครเวฟเลยนะฮะ <laughs> ตัดไปสักต้นได้ไหม เวฟกล้วยปิ้งหน้าบ้าน สวัสดีครับ เอาละไหนดูหน่อยสิ แหม ต้นไม้ในต่างโลก คือในความเป็นจริงนี่ผมว่าอีกไม่นานนะผมว่าอีกประมาณ 10-20 ปีเนี่ย ผมน่าจะได้เห็น โคโลนีที่แบบไปตั้งอยู่ในดาวอังคารนะครับแล้วเราก็จะได้เห็นคนบนโลกเราไปอยู่อาศัยบนดาวอังคารชุดแรกแล้ว เพราะว่าในความเป็นจริงนี่เริ่มใกล้เข้ามาเรื่อยๆเลยนะครับเอาล่ะ สำหรับในวันนี้โอ้โหน้ำใสครับ น้ำใสมาก ถ้าเห็นดีก็ต้องใส่หัวไปเลย จีสวัสดีครับโอ้ โห แหมไม่ได้เห็นกันนานนะเนี่ยภาพแบบนี้ เอาละอันนี้แกเป็น อันนี้เป็นปลาที่ภายในปลาบรรจุไปด้วยออกซิเจนนะครับ
New creature discovered.
ชื่อว่าปลาแบดเดอร์นะครับดิกดีดิกดีแบบนี้นะ เอาละ พิมพ์เขียวได้ออกไปแล้ว
New blueprint synthesized.
ก็คือปลานี้นะครับสามารถเอามา แปลงนะครับแปรรูปเป็นน้ำดื่มได้นะครับผมจำได้
Oxygen.
เอาออกซิเจนจะหมด ส่วนนี้จะเป็นเพนกวินประจำที่นี่ หวัดดีพวกกวิน ง่าย ง่าย หยิบเพนกวินน้อยขึ้นมา เดินหาพ่อมาในไอ้ เอาลูกไป เอาลูกไป เอาไปขึ้น <laughs> ไม่เอาแล้วก็ได้ โอ้ย เดี๋ยวเด้อ สรุปมีกีตาร์เนี่ยอยู่กันเป็นครอบครัวเลยแหละ ขโมยแม่ง <laughs> ไปละไป โอ้ตรงนี้นี่ เหมือนเป็นจุดเอาไว้เก็บแร่หรือเปล่านะฮะอันนี้จะเป็นแร่นะครับคุณผู้ชมครับ นี่จะเป็นหินแร่นี่ผมจำได้ต้องเคาะ เราจะต้องเอาแร่พวกนี้ไป สกัดออกเป็น โอ้มีอะไรเนี่ย ribbon plant
Ribbon plants contain electrolytic materials that can be used in energy storage.
เปิด PDA โอ้ PDA พืชขนาดเล็กที่มีของเหลวเป็นกรด
Oxygen.
โอเคออกซิเจนจะหมดอีกแล้วเอาละครับเดี๋ยวเราจะว่ายไป ที่จุด นั่นของเราก่อน ตรงไหนนะตรงนู้น แหม สวยจริงนะครับเนี่ย เพราะว่าจริงๆแล้วโลกเราเนี่ยก็ยังสำรวจกันไม่ครบเลยนะครับคุณผู้ชมครับ ภายใต้โลกเราเนี่ยเราสำรวจไปนิดเดียวนะเพราะว่า นักวิทยาศาสตร์ต้องใช้เงินทุนเยอะมากนะครับแล้วก็สำรวจไปแล้วก็ไม่ได้อะไรนะครับก็คือเทคโนโลยีสมัยนี้มันใช้โซน่าแบบ สำรวจคร่าวๆเลยก็ได้นะ
Creature discovered.
เอาล่ะอันนี้จะเป็นปลาปีเปอร์ น่า เข้าฐานคลิปโอ้ อา ฮ่า
Found the drop pod.
สวัสดีครับ ส่วนนี้จะเป็นเครื่องปรุงนะครับไอ้เครื่องสังเคราะห์นะครับเอาไว้ทำการประดิษฐ์ นะเราสามารถประดิษฐ์ ทำเป็นน้ำได้จากปลาเมื่อกี้นะ ก็คือเจ้าปลาตัวนี้สามารถมาเปลี่ยนวิเคราะห์ให้มันเป็นน้ำดื่มได้นี่แวบ ได้มาขวดหนึ่งฮ่า แวบเขาให้ มีกี่ขวดเนี่ย เรามีปลาตัวนี้3ตัวนะครับ
Well, Sam, I guess I might as well gather some tools and resources before starting my search.
เอาล่ะ แซม ฉันคิด ว่าฉันต้องหา อุปกรณ์ในการ
Hope that radio tower's as easy to spot as Lil said.
research แล้วก็ ไปที่ Radio Tower เราต้องไปที่ เสาวิทยุนะฮะเป้าหมายเรา แต่ว่าตอนนี้เรา ขออนุญาตปรุงอาหารกันนะครับนี่ แหวบ ได้ปลาสุกมา ขออนุญาต คิดมานิดหนึ่งนะฮะ เอาล่ะทีนี้เราต้อง อุปกรณ์ ชุดพันแผลโหผมจำไม่ได้แล้วเนี่ย วัสดุพื้นฐานยางซิลิโคนทำกระจก ทำแบตเตอรี่ทำเครื่องมือก่อนแล้วกันนะ ยางซิลิโคนเราต้องทำไงเนี่ย ฝักเมล็ดครีปไวน์ เราจะต้องทำอุปกรณ์เรื่องมีดก่อนนะฮะคุณผู้ชม ไทเทเนียมเรามีแล้ว ไฟฉายเครื่องสแกน โอเคเราต้องอาจจะต้องออกไปข้างนอกก่อน ชืบบัดเด มาได้ตรงเวลาพอดี ดูก่อนนี้รอบๆมีอะไรบ้างนะครับ เราอาจจะต้องกระเทาะหินแถวๆนี้
I should be able to use this.
ชิป เมื่อกี้คืออะไรวะ ได้ตะกั่วมานะฮะตะกั่ว ได้ตะกั่วงั้นเลย สำรวจรอบๆก่อนนะครับนี่ปลาเรืองแสงกำลังหมุน <laughs> หมุนรอบตัวเองอย่างนั้นเหรอออกซิเจนนี่ก็หมดจังเลย ชื่อปอต้องว่ายน้ำมือเปล่ามีปลาหมึกไหม จริง ลองว่ายดูไปเรื่อยๆดิว่าแถวนี้มีอะไร คือเนี่ยผมจำได้ว่าเราต้องเอาไอ้ต้นเนี่ย คุณผู้ชมไปเพื่อ ทำของต่างๆนะฮะ ต้นไม้อะไรวะเนี่ยนี่มันต้นบ้าอะไรวะเนี่ย ต้นเติมออกซิเจนเหรอ ใจ ต้นออกซิเจน ออกซิเจนจากพืชหมดแล้ว นี่มันอะไรวะเนี่ย
New creature discovered.
ขโมย <laughs> ฮอปฟิตนะฮะไอปลาเรืองแสง ต้นไม้พวกนี้ถ้าจำไม่ผิดเราก็สามารถเอาไปได้นะครับอันนี้อะไรเอ่ย โอ้อันนี้เป็นแร่กระจกแร่คอร์สนะฮะ แร่คอร์ส โอเค น่ากลัวเนาะเสียงมีแต่อะไรไม่รู้คือใครที่ดูเกมนี้อยู่นะครับลองใส่หูฟังนะฮะคุณผู้ชม
Oxygen.
ใส่หูฟังแล้วคุณผู้ชมจะได้ยินเสียงแบบพวก ปลาพวกธรรมชาติได้อย่างชัดเจนมากนะครับ ผมกลัวมันมืดมากเลยอะ เราต้องรีบหาของก่อนมันมืดนะครับมืดตื้อๆ ก่อนนี้มีอะไรครับ มีแร่ทองแดง กระทะทองแดง นี่อะไรวะ ชิ้นส่วนซีไกลเอ้ยอันนี้มันเอาไว้สแกนนั่นนี่หว่าเอาไว้ทำเทคโนโลยีเนี่ย นี่อะไรวะ ชิ้นส่วนดับกับดักสุสานใครแปลเนี่ย ติคนแปลหน่อยสิ อันนี้อะไรเอ่ย
Oxygen.
โอ้โอ้ โอ้โอ้โอเค ดำแป๊บแป๊บออกซิเจนก็จะหมดแล้วอะ ชืบเราดำลึกไม่ได้เลยนะคุณผู้ชม ดำลึกนี่ภาพจะตัด โอเคภารกิจเราต้องไปทำอะไรต่อ ว่าความเสี่ยง หลอก mission โอเค จริงๆคือเราสามารถฟังเนื้อเรื่องได้นะครับแต่ว่า ตอนนี้เอาไว้ก่อน ตอนนี้ขออนุญาตสำรวจรอบบ้านก่อนนะครับ โอ้คือแบบ พืชน้ำที่นี่มันเรืองแสงหมดเลย นะฮะ ยิ่งดำลึกไปยิ่งมีตัวอะไรก็ไม่รู้เนี่ย <gasps> ผมบอกเลยนะครับว่ายิ่งดำลึกยิ่งมีตัวอะไรก็ไม่รู้นะครับ คือมันอัปเดตมาไกลมากนะครับจนมันน่ากลัวไปหมดคุณผู้ชมเข้าใจไหม คือเนี่ย ยึกยือนะครับลงไปข้างล่างก็มีแต่อะไรก็ไม่รู้นะครับแน่นอน แต่ว่าในเรื่องของจิตวิทยานะครับ ยิ่งลึกยิ่งกลัวนะครับแต่ถ้าเรายิ่งกลัวความลึกยิ่งกลัวความกลัวตัวเองเท่าไหร่เนี่ย เรายิ่งไม่เจอกับประสบการณ์ที่น่ารู้น่าเรียนรู้นะครับนะแต่ชาวบ้านเขาเรียกว่า <laughs> ถ้ายิ่งขี้เสือกก็ยิ่งแบบตายเร็วนะครับเข้าใจไหมคือมันตอนนี้อยู่แค่ระดับ40เมตรนะ คือเราสามารถลงไปได้แบบเป็น100 เมตรเลยคุณผู้ชมเข้าใจปะ แค่แถวนี้ผมก็รู้สึกว่าแบบ ไม่รู้จะมีตัวอะไรโผล่มาแล้ว นั่นตัวอะไรวะเนี่ย ตัวอะไรวะเนี่ย ฮัลโหล ฮัลโหล ตัวอะไรอ่ะ sea monkey ลิงทะเลเหรอ
Oxygen.
จี้ออกซิเจนจะหมด แถวนี้น่าจะยังไม่มีตัวอะไรเพี้ยนๆไหมครับ เติมกัน โอเค ผมว่านะ <laughs> อาจจะต้องกลับบ้านกันนะครับน่ากลัวเป็นบ้าเลย เฮ้ยโอ้ เฮ้ยอันนี้หรือเปล่าผลอันนี้หรือเปล่าที่เราต้องมาเก็บ น่าจะใช่ผมว่าน่าจะใช่ นี่อันนี้แหละ
New blueprint synthesized.
เดี๋ยวนะ เราต้องเอาไอ้ฝักเมล็ดอันนี้นะครับเพื่อ เอา ตายเหรอ ใจ กูด้วยตาย
Cache nearby.
เอา
I was a little nervous.
เมื่อกี้ที่พลาดไปนิดหนึ่งนะครับเมื่อกี้อุตส่าห์ได้ต้นไม้นั่นแหละ คือเราจะต้องทำมีดก่อนนะครับแต่ว่าเราจะต้องทำมีดจากไอ้ผลเมื่อกี้นะไอ้ผลสีแดงๆเมื่อกี้เนี่ย ทำไมตรงนู้นมันมีเสียงตัวประหลาดอะไรแวบๆนะคุณผู้ชม ได้ยินนะไม่ใช่ไม่ได้ยิน อ่ะเราต้องเก็บไอ้ลูกนี้ก่อนใช่ไหม ไอ้ลูกอันนี้นะฮะ ชื่อ เก็บลูกอันนี้ปึ๊บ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  เก็บ นี่แหละ นี่แหละ H2O ออกกินแล้วได้น้ำนะฮะ
Oxygen.
แต่ออกซิเจนหมดเร็วมาก คือน้ำยิ่งลึกออกซิเจนก็ยิ่งหมดเร็วนะครับเราต้องคราฟถังออกซิเจนให้ได้ก่อนอันดับแรก ตรงนู้น200กว่าเมตรมีสัญญาณ อะไรก็ไม่รู้นะแต่ว่าตอนนี้เรา <laughs> ดำได้แค่แถวบ้านนี่แหละ แล้วก็รอ นี่แน่แล้วก็รอต้องรอพวกปลาพวกโง่นี่มัน ตัวนี้รูอะไรเนี่ย เป็นคนชอบรูซะด้วย <laughs> เป็นคนชอบรูนะครับ อะไรไม่รู้เก็บไปก่อน
Oxygen.
ปึ๊บ ออกซิเจนนี่ก็จะหมดจังเลย มาแล้วครับ เจ้ย ฝนตกเหรอ ใจ บนฝนตกนะครับ เข้ามาก่อน เอาของใส่ช่องเก็บของกันนะ ชึบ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  รู้สึกว่าเราสามารถเอามาทำนี้ได้ ฝักเมล็ดคีบไวทำน้ำมันหล่อลื่นได้นะครับน้ำมันหล่อลื่นแล้วก็ อ๋อทำแบตเตอรี่ก็ได้เหรอ อ๋อ ribbon plant กับทองแดงทำแบตเตอรี่ได้โอเครับทราบ ทีนี้เราจะทำยางซิลิโคนก่อน จากไอ้ เมื่อกี้ ชึบได้ยางละทีนี้เราจะทำมีด ฮ่า นี่ทำมีด โอเคได้มีด จะเฉือนตรงนี้มีดคมกริบ ครับนะขออนุญาตทำยางซิลิโคน เยอะๆเลยนะครับเก็บมาหลายอยู่ นี่ แล้วก็ทำนี่ตีนกบ นะจะได้เคลื่อนที่เร็วอ๋อใส่ไปแล้วโอเค ดีมากครับตีนกบทีนี้เราต้องทำเครื่องสแกนนะครับเครื่องสแกนเพื่อทำการเอาไว้เรียนรู้นะฮะเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับเราต้องไปสแกนทรัพยากรบนโลกนี้ก่อน เอาละแล้วก็เราจะผลิตเป็นเครื่องลอยน้ำฉุกเฉินนะครับนี่เผื่อเอาไว้แบบดำลงไปลึกๆขึ้นมาบน
If you are tired of hearing the word.
ข้างบน ไม่ทัน กินข้าวนะครับกินข้าวกินปลา ไม่มีข้าวมีแต่ปลา แดกแม่ง เยี่ยมเอาละ เวลาสำรวจ ชึบเฮ้ยคุณผู้ชมนี่เครื่อง เราต้องสแกนชิ้นส่วนแบบนี้นะปึ๊บ อ่าฮะ อันนี้จะเป็นเครื่องเอาไว้แบบดำน้ำแบบรวดเร็วนะฮะ เป็นที่เกาะนะครับแล้วก็จะเป็นมอเตอร์ไฟฟ้าทำให้เราดำน้ำได้เร็วมาก ซึ่งเราต้องหาชิ้นส่วนอีกหนึ่งอันนะครับ ว้าว
Oxygen.
ออกซิเจนจะหมด ออกซิเจนจะหมดชึบ นี่ โอเคเอาไว้ดำลึกๆใช่ไหม แล้วก็ลอยตัวขึ้นมาเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม แจมแจมแจมเราจะไปที่ ตรงนั้นก่อนแล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับโดยที่ตอนนี้เป็นตอนเช้า กำลังสวยสดใส สำหรับท่านที่เดินผ่านไปผ่านมาแถวๆนี้ <laughs> แล้วมันชากลางลาวแล้วเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน นะครับ ผมว่านะ ขึ้นไป รับออกซิเจนก่อนดีกว่าอุ้ยมันขึ้นแบบแรงมากเลยนะมันขึ้นแบบฟูขึ้นไปเลย เอาละเดี๋ยวขอแวะช้อปปิ้งก่อนนะ เอ้ยเดี๋ยวเราตัดไอ้ต้นนี้ไปได้นี่หว่า ชึบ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  นี่คืออะไร
New blueprint synthesized.
ตัวอย่างคลิปไวโอ้เป็นอาหารก็ได้ เราสามารถตัดกลับไปได้นะครับ ทำไมผมได้ยินเสียงตัวอะไรอยู่แถวนี้ ไม่มีนะ เฮ้ย เฮ้ยนี่มัน ปลาระเบิด ปลาโอ้ยปลาระเบิด ดีนะไปไอ้นี่ขึ้นมาทัน มึงก็โดนระเบิดคาหน้าแน่นอนไอ้ปลาตัวเมื่อกี้มันจะเกาะอยู่แถวโขดหินนะครับ แล้วก็ถ้าใครเข้ามาใกล้รังมันมันจะระเบิด จำได้ อะไรวะเนี่ย Sea monkey egg อ้าว เชี่ยได้ไข่ มัน <laughs> วางไข่ไว้เดี๋ยวแวนมาไม่รู้อะกูไปก่อน โอ้มันคือไอ้ตัวนี้ใช่ไหม เฮ้ยกูเก็บไข่มึงเอามาเพื่อน
Oxygen.
เก็บไข่มึงมา <laughs> ชืบอ่าฮะ โอเค แล้วนั่นอะไรวะเนี่ยอย่าบอกนะปลากัด ฮัลโหล เฮ้ย ปลาอะไรวะเนี่ย โหดูเหมือน ปวก
New creature discovered.
ดูเหมือนปวก ซิมโบ small fish โอ้ aggressive ด้วยปลานี่กัดนะครับปลานี่กัด130 เมตรตรงนู้น อ๋อนี่เราสแกนได้นะครับปึ๊บเฮ้ย ไอ ปลาเชี่ยนี่ โอเค keep while research ได้ละ ตัวอะไรวะเนี่ย ใจแข็ง โอ้โห แข็งโป๊ะโอ้โหมึงเล่นอย่างนี้เลยเหรอ โอ้โห โอ้โห มึงลมหายใจเยือกแข็ง
Oxygen.
เฮ้ย โอ้โหลมหายใจเยือกแข็งกันเหรอ ใจ อ๋อ ฮึบ โอเคเรามาที่จุด นัดหมายเราแล้ว มันบอกให้มาตรงนี้นะครับ Supply Bay สวัสดีเปิดคลัง โอ้กล่องพยาบาลขอบคุณครับอันนี้อะไรอ่ะ มีเสียง record นะครับ โอเคมีแค่นี้เหรอ สแกนแท่งไฟดิ ครบแล้วใช่ไหม น่าจะมีกล่องหนึ่ง น้ำฆ่าเชื้อ
New blueprint synthesized. Oxygen.
เปลวไฟ what เปลวไฟ what the fuck is this shit เก็บบีเอ้ยเชี่ยออกซิเจนจะหมด ฮึบว้า วู้ เชี่ยเกมนี้แม่ง <laughs> เกมแม่งน่ากลัวใช่ไหม เฮ้ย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  เฮ้ย วีดวิว เฮ้ยมึง เอากวนตีนเหรอ
Some of the wildlife down here is very grabby.
อ๋อชูนิ้วกลางให้ด้วยเอ้า ไอ้เชี่ยแม่งกวนอ๋อมันเอาของในมือเราไปนี่หว่าโอ้แม่งขโมยของเว้ยเชี่ย sea monkey นี่มึง เชี่ย fucking monkey ดูกวนตีนกูด้วย
Oxygen.
เฮ้ย ไอ้เชี่ยตัวนี้ก็ขยันพ่นใยเยื่อแข็งเลยกูจังเลยมัน เฮ้ย อนาคต <laughs> กูจมน้ำตายกัน เฮ้ยทันโอ้ทันโอเค ผมว่าเรากลับบ้านก่อนดีกว่านะวันนี้ไม่ค่อยน่าอยู่อาศัยเท่าไหร่แถวนี้ โอเค
Use beacons to mark traversed territory. New blueprint synthesized. Your choice with your Xenoworks PDA.
เราจะกลับบ้านก่อนนะครับคุณผู้ชมครับ <laughs> รู้สึกว่า ชีวิตแม่งไม่ปลอดภัยเชียๆนะครับลงไปบางที่นี่แบบเดี๋ยวจะขึ้นมาไม่ได้เอานะฮะซวย นะครับขออนุญาตกลับบ้านก่อนนะครับดูซิมีของอะไรในกระเป๋าบ้าง เดี๋ยวเก็บกลับไปให้มันเต็มสักหน่อยดีกว่านะฮะผมว่า แถวนี้มีอะไรให้เก็บบ้างนะ ไม่มีเลยเหรอมีแค่นี้เหรอ ไม่เป็นไร ถือว่ากลับเข้าบ้านก่อนแล้วกัน
Oxygen.
ออกซิเจน รู้แล้ว วู้ โอเคทีนี้เราได้เบคอนมาแล้วนะครับเบคอนไม่ใช่หมูนะฮะเบคอนนี่เอาไว้เป็น ตัวบอกสัญญาณว่าตรงนั้นคืออะไรก็คือตัว mark จุดแผนที่เรานั่นเองนะครับทีนี้คือ เราได้ไข่ sea monkey egg นะครับแล้วก็ปลาโง่ๆอันนั้นมานะครับเดี๋ยวเราจะทำอาหารกันนี่ไงนี่ปรุงแม่งเลย <laughs> ปลาอะไรไม่รู้มีแต่กระดูก มันไส้กินหัวแดกแม่ง ชุดปฐมพยาบาลนะครับน้ำยาฆ่าเชื้อแสดงว่าเราต้องมีพวกการติดพิษแน่นอนนะครับมีน้ำยาฆ่าเชื้อแบบนี้ แล้วก็มีไข่อะไรก็ไม่รู้ นะฮะไข่อะไรไม่รู้2อันนะครับ เราจะเอาไข่เข้าไปเก็บก่อน ตรงนี้ ในส่วนของนี่ ทำผลิตยางก่อนนะครับ ชุดสายไฟอิเล็กทรอนิกส์ น่าสนใจ อาหารปรุงสุกน้ำอาหารปลอดเชื้อ อ๋อทำอาหารปลอดเชื้อได้นะครับก็คือมันจะเน่ายากกว่าอาหารธรรมดาคือเราต้องใช้ก้อนเกลือนะครับผสมกับปลานั่นเองก็คือเป็นปลาย่างเกลือ นะเกลือเนี่ยเอาไว้ฆ่าเชื้อได้ อุปกรณ์ต่างๆ ทำมีดใหม่เสร็จปั๊บทีนี้เราจะทำเป็น อันนี้นะฮะ Sea Glide นะครับก็คือที่เอาไว้แบบ เกาะในการสำรวจนะฮะทำจากแบตเตอรี่หนึ่งน้ำมันหล่อลื่นแล้วก็ลวดทองแดงนะครับลวดทองแดงทำไงวะ ลวดทองแดงใช้ทองแดงทำโอเค น้ำมันหล่อลื่นหนึ่งแบตเตอรี่หนึ่ง แบตเตอรี่ทำไงวะแบตเตอรี่นะฮะ ใช้ ribbon plant โอเคเราต้องออกไปเก็บ ชึบโอ้โหมืดตื้อมาก ribbon plant ถ้าจำไม่ผิดอยู่แถวๆนี้นะ มันชอบอยู่ในหลืบนะครับ ribbon plant เนี่ยผมจำได้ นี่ปะวะ นี่ไงนี่ ribbon plant นี่ เอาละเรียบร้อย ทีนี้เราก็สามารถลงทะเลได้อย่าง ปลอดภัย เอาล่ะเข้าบ้านแล้วครับชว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 ับ ชวับชวับโอ้โอ เอาละทีนี้กูได้แล้ว กูได้แล้วโว้ย เย้ วู้ฮู้
The Sea Glide is a personal hull protection device used for high-speed
ได้ Sea Glide แล้ว Sea Glide อ่ะโอเค ชึบ Sea Glide ก็คือแบบนี้ แหวน toggle map อ๋อปิดโอ้โหมีเปิดแผนที่แบบ 3D ได้ด้วย ดูความลึกนะคุณผู้ชมเห็นไหม ปิดเปิดไฟได้อ๋อเปิดไฟได้โอเค บูน นะครับโอ้โหเราจะได้ดูว่าเราอยู่ตรงไหนจุดลึกตรงนั้นคืออะไรอะไรประมาณนี้นะฮะจริงๆคือ มีอะไรให้เรา ทำอีกเยอะมาก เยอะจริงๆนะครับคือ จากตอนนั้นที่ผมเล่นมาจนถึงตอนนี้มันผ่านมาน่าจะเกือบ3หรือ4ปีแล้วนะครับมันอัปเดตมาไกลมากนะครับไกลจริงๆนะฮะจนผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะทำอะไรต่อนะครับแล้วก็ ข้างใต้น้ำนั้นมีอะไรอีกนะครับเพราะว่านี่ยังแค่21เมตรคุณผู้ชมเห็นข้างบนไหมฮะนี่คือความลึก21เมตรนะครับมันลงไปได้เป็นพันเมตรพันเมตรนะครับผมว่ามันต้องมีตัวอะไรที่แบบ
Oxygen.
น่ากลัวเชี่ยๆรออยู่แน่ๆเลย นะฮะเอาว่าเดี๋ยวผมว่าจะปิดคลิปตรงนี้ดีไหม ชิปโอ้โหข้างบนนี่ก็ฝนตกฟ้าคะนอง นะฮะโอ้โหใกล้กับดวงดาวอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวนะขออนุญาตดำลงไปดูหน่อยดิ เดี๋ยวนะเอาแผนที่ออกนะฮะ มันตัวเชี่ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยมีสัญญาณแปลกๆมีสัญญาณแปลกๆตืดตืดเฮ้ยนี่มันสัญญาณรหัสมอสดิ
That sounds like a distress call.
Transmission of unknown origin.
มีเสียงมาจากที่ไหนไม่รู้
Source of transmission depth calculated at approximately 200 meters.
แต่คำนวณได้ว่าน่าจะอยู่ลึกประมาณ200เมตร โอเค200เมตร200เมตรเนี่ย ตรงนี้ก็เครียดแล้วนะ
Oxygen.
ออกซิเจน
Warning, passing 100 meters. Oxygen efficiency decreased.
โอเค อันนี้คืออะไรฮะ อันนี้น่าจะเป็นเห็ด ผมจำได้ว่านี่คือเห็ด สับไปก่อนจำได้ว่าเห็ดนี้ต้องใช้นะฮะ แล้วก็หลังจากนี้ออกซิเจนมันจะหมดเร็วมากคุณผู้ชม เพราะว่ายิ่งลึกออกซิเจนยิ่งหมดไวนะครับ เชื่อไม่ไหวว่ะ ผมว่าต้องหาทางทำถังออกซิเจนก่อนนะฮะเพราะว่าแถวนี้นี่ ออกซิเจนเก็บไม่ค่อยเพิ่มขึ้นมาตรงนั้นมีอะไรก็ไม่รู้นะฮะ โอ้ ผมว่าไม่ไหวละขออนุญาตขึ้นนะครับฮึบ
Oxygen.
โอเคครับคุณผู้ชมครับก็สำหรับในเกม Subnautica นะครับสำหรับในวันนี้ก็ตัดฉากมาที่เป็นเวลากลางวันแล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับจะได้ปิดคลิปสวยๆนะครับโอเคครับก็สำหรับในวันนี้ครับสำหรับเกม Subnautica ยังมีอะไรให้ผมค้นหาอีกเยอะมากนะครับเรียกได้ว่าใต้น้ำไม่ลงไปได้อีกลึก
Oxygen.
มากๆนะครับก็หากคุณผู้ชมท่านใดนะครับชอบก็ฝากกดไลค์สักคนละครั้งจะขอบคุณมากๆนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวเรากลับบ้านกันดีกว่าครับสำหรับวันนี้ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับเสียงบ้าอะไรวะเนี่ย เสียงอะไรก็ไม่รู้นะครับสำหรับวันนี้ <laughs> ขอลาไปก่อนบ๊ายบายจ้าขอบคุณนะครับถ้าชอบฝากคนละหนึ่งไลค์นะครับวันนี้ไปละกลับบ้านละเย้ อ้าวมีสายเข้ามาไว้ค่อยคุยแล้วกันนะครับในคลิปหน้าบ๊ายบายครับ เย้ย เสียงอะไรวะเนี่ย